คืนนี้หากใจของคุณยังวุ่นวาย ยังมีเรื่องมากมายที่คิดไม่จบ ลองหลับตาแล้วปล่อยทุกสิ่งลงสักครู่ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเฝ้าหาอยู่นั้น ไม่เคยอยู่ไกลเลย มันอยู่ตรงนี้เองในใจที่ว่าง เมื่อใจว่างเราจะมองเห็นสิ่งที่มีค่า แม้สิ่งเล็กน้อยรอบตัวก็เต็มไปด้วยความหมาย เสียงลม แสงแดด หรือแม้แต่รอยยิ้มของใครบางคน ล้วนงดงามขึ้นทันที เมื่อใจเราหยุดดิ้นและยอมอยู่กับปัจจุบัน คืนนี้จงปล่อยให้เสียงธรรม ค่อยๆพาใจของคุณกลับสู่ความว่าง ว่างจากความคิด ว่างจากการเปรียบเทียบ และว่างจากการอยากเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง ช่องแสงธรรมส่องใจ คือพื้นที่เล็กๆของความสงบ พื้นที่ที่เราตั้งใจถ่ายทอดธรรมะด้วยถ้อยคำเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งและจับใจ เพื่อให้ผู้ฟังได้เห็นธรรมผ่านประสบการณ์ชีวิตของตนเอง เราน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเล่าใหม่ให้เข้ากับยุคปัจจุบัน โดยไม่ลดทอนความจริงของธรรม แต่เพิ่มแสงแห่งความเข้าใจให้ส่องถึงหัวใจของผู้ฟัง ทุกคลิปในช่องนี้ไม่ใช่เพียงเสียงที่ผ่านหู แต่คือเสียงที่ปลุกให้ใจตื่นรู้ ตื่นจากความหลง ความเร่งรีบ ความเหนื่อยล้า เพื่อกลับมาเห็นคุณค่าของความว่าง และความจริงที่อยู่ในใจของเราเอง เมื่อใจว่างจึงเห็นคุณค่าของทุกสิ่งรอบตัว ธรรมะข้อนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งเกินกว่าที่ใจที่เต็มไปด้วยความอยากจะเข้าใจได้ เพราะตราบใดที่ใจยังเต็ม เต็มไปด้วยความคาดหวัง ความกลัว ความอยากได้ ความอยากเป็น เราจะไม่มีวันเห็นสิ่งใดตามความจริง ใจที่เต็มมักจะบังความงามของโลก เหมือนบ่อน้ำที่ขุ่นด้วยโคลน แม้จะมีดอกบัวงามอยู่ในนั้น เราก็ไม่อาจมองเห็นได้เลย แต่เมื่อใจว่าง ใจจะกลายเป็นน้ำใสที่สะท้อนทุกสิ่งอย่างตรงไปตรงมา เราจะเห็นความดีในผู้อื่น เห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆที่เคยมองข้าม เห็นความงามของชีวิต แม้อยู่ท่ามกลางความไม่สมบูรณ์แบบ ความว่างที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่มีอะไร แต่คือการไม่แบกอะไรไว้ในใจ ไม่แบกอดีต ไม่แบกอนาคต ไม่แบกความผิดของใคร แม้แต่ความผิดของตัวเอง และเมื่อใจว่างเช่นนี้ เราจะพบว่าทุกสิ่งรอบตัว ไม่ได้เกิดมาเพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงมัน แต่มาเพื่อให้เราเข้าใจมัน เข้าใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย เข้าใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้ในสิ่งที่อยาก แต่อยู่ที่การพอใจในสิ่งที่มี เพราะเมื่อใจว่าง เราจะเห็นว่าแม้แสงแดดที่เคยร้อน ก็อบอุ่นขึ้น แม้สายฝนที่เคยรำคาญ ก็กลายเป็นเสียงเพลงแห่งชีวิต ใจว่างจึงไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องแย่ง ไม่ต้องหนี เพราะรู้ว่าทุกสิ่งเพียงแค่ผ่านมา พระพุทธองค์ตรัสว่า ใจที่ปล่อยวางคือใจที่เบา และในความเบานั้นเอง คือประตูแห่งปัญญา เมื่อใจว่างจากการยึดมั่น เราจะมองเห็นธรรมชาติแท้ของทุกสิ่ง เห็นว่าไม่มีสิ่งใดถาวร ไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา แต่ทั้งหมดเพียงมาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ดังนั้นความว่างไม่ได้หมายถึงความสูญเสีย แต่หมายถึงการได้กลับคืน กลับคืนสู่ความเป็นจริง กลับคืนสู่ความสงบ กลับคืนสู่ใจที่บริสุทธิ์ของเราเอง เมื่อเรามีใจว่าง เราไม่ได้สูญเสียอะไรเลย แต่กลับได้คืนสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือ ความสงบภายใน เพราะใจของมนุษย์โดยธรรมชาติแล้วบริสุทธิ์ เหมือนผืนน้ำที่ใสสะอาด แต่เมื่อถูกคลื่นแห่งความคิด ความอยาก ความกลัว มากระทบอยู่ตลอดเวลา น้ำใสก็กลายเป็นน้ำขุ่น เราจึงมองไม่เห็นความจริงของชีวิต การฝึกให้ใจว่าง จึงไม่ใช่การผลักความคิดออกไป แต่คือการเห็นความคิดโดยไม่หลงเข้าไปในนั้น เมื่อเรารู้ทัน ความคิดก็ดับไปเอง เหมือนคลื่นที่สงบลงเมื่อไม่มีลม ใจว่างจึงไม่ใช่ใจว่างเปล่า แต่เป็นใจที่เต็มไปด้วย ความรู้ตัวและความเข้าใจ ในขณะที่ใจวุ่นวาย เรามักอยากได้ อยากหนี อยากแก้ แต่เมื่อใจว่าง เราเพียงรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น แล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ลองเงียบลงสักครู่ ไม่ต้องคิดว่าจะทำอะไรต่อ เพียงแค่หายใจเข้า แล้วรู้ หายใจออก แล้วรู้ เมื่อเรารู้เช่นนี้ ใจก็เริ่มคลาย เริ่มว่าง เริ่มอ่อนโยน ใจที่ว่างไม่ได้หมายถึงใจที่ไม่มีความรู้สึก แต่คือใจที่รู้เท่าทันความรู้สึก เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อเศร้าก็รู้ว่าเศร้า แต่ไม่ต้องตกไปในความโกรธนั้น ไม่ต้องจมไปกับความเศร้านั้น นี่คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างแยบคาย ท่านไม่ได้บอกให้เราหนีจากโลก แต่ให้เรามีใจที่ว่างกลางโลก อยู่ในโลกแต่ไม่จมอยู่ในโลก เห็นทุกสิ่งแต่ไม่ยึดในสิ่งใด เมื่อเราฝึกอย่างนี้ใจจะเริ่มเบา เพราะไม่ต้องถือไม่ต้องแบกไม่ต้องสู้กับทุกอย่างอีกต่อไป ความสุขที่แท้จึงไม่ต้องหา เพราะมันปรากฏอยู่ในใจว่างนั่นเอง ในความว่างนั้นมีความรักที่ไม่ต้องครอบครอง มีความเมตตาที่ไม่ต้องเลือก มีความเข้าใจที่ไม่ต้องอธิบาย และมีความสงบที่ไม่ต้องพยายาม ใจที่ว่างคือใจที่อยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มเปี่ยม เมื่ออยู่กับลมหายใจ ใจเราก็เป็นอิสระ เมื่ออยู่กับความจริง ใจก็ไม่หลง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ในความว่างนั้นมีความไม่ว่างอยู่ ในความไม่ว่างนั้นมีความว่างซ่อนอยู่ ความว่างที่พระองค์หมายถึง คือความว่างจากอัตตา ว่างจากความเป็นเรา เพราะเมื่อไม่มีเราที่จะต้องดีต้องเก่งต้องได้ ก็ไม่มีใครให้ทุกข์ ไม่มีใครให้โกรธ และไม่มีใครต้องเสียใจ แต่การเข้าใจตรงนี้ไม่ใช่เพียงคิดให้เข้าใจ ต้องเห็นด้วยใจ เห็นด้วยสติที่ตื่น เมื่อใจเห็นตามจริง ทุกสิ่งก็วางลงได้เอง เหมือนคนที่ถือของหนักไว้ แล้วรู้ตัวขึ้นมาจึงยอมวาง ใจว่างจึงเป็นใจที่เบา ใจที่เบาคือใจที่พร้อมจะให้อภัย พร้อมจะเข้าใจ พร้อมจะยิ้มแม้ในวันที่ชีวิตไม่เป็นดังใจ บางครั้งชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบมากมาย มันเพียงต้องการใจที่ว่างพอ จะรับฟังความจริงของทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราฝึกใจให้ว่างได้เช่นนี้ ความทุกข์จะไม่อยู่กับเรานาน ความสุขจะไม่หลอกเรา และความสงบจะอยู่กับเราเสมอ เมื่อใจเริ่มว่าง เราจะรู้ว่าแท้จริงแล้ว ความสุขไม่เคยหายไปไหน มันเพียงถูกปกคลุมด้วยเสียงของความคิด ด้วยความกลัว ด้วยความอยาก แต่เมื่อใจสงบ ความสุขก็เผยตัวขึ้นมาอย่างเรียบง่าย ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องแสวงหา แค่เพียง รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ ในขณะนี้ ในใจที่ว่างนี้ คนเรามักพยายามวิ่งตามหาความสุขภายนอก บางคนคิดว่าถ้าได้บ้านหลังใหญ่กว่านี้ จะมีความสุข บางคนคิดว่าถ้าได้คนรักที่ดีขึ้น จะมีความสุข แต่สุดท้ายทุกอย่างก็เปลี่ยน ทุกอย่างก็ไม่เที่ยง แต่ใจที่ว่างไม่ต้องรอสิ่งใด เพราะความสุขของใจว่างไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มี แต่ขึ้นอยู่กับการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องมี ใจที่ว่างเหมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ แม้จะมีเมฆผ่านก็ไม่ใช่เรื่องร้าย เพราะฟ้าไม่ได้เป็นเมฆ มันเพียงเปิดพื้นที่ให้เมฆได้ลอยผ่าน เมื่อเมฆจาง ฟ้าก็กลับมาดว่าง เช่นเดียวกับใจคนเรา เมื่อเราไม่ยึดกับความคิด ไม่ยึดกับอารมณ์ ไม่ยึดกับความถูกผิด ใจเราก็จะเบา และเบานั้นเองคือความงามของธรรมะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้ว นำสุขมาให้ เพราะจิตที่ฝึกดีแล้ว คือจิตที่รู้เท่าทันตัวเอง ไม่หลงในความคิด ไม่ตกอยู่ในอารมณ์ และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดในโลกนี้ ดังนั้น ใจว่าง ไม่ใช่ภาวะของคนหนีโลก แต่คือภาวะของคนเข้าใจโลก คนที่ยังอยู่ในโลกได้ แต่ไม่ถูกโลกกลืน ในทุกวัน ถ้าเราได้ฝึกให้ใจว่างเพียงเล็กน้อย ระหว่างที่เดิน ที่นั่ง ที่พูด ที่เงียบ เราจะรู้ว่าชีวิตไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องแข่ง เพราะความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ในทุกลมหายใจที่เรารู้ตัว ลองวางสิ่งที่แบกไว้บ้าง วางความต้องการให้ถูก วางความกลัวที่ไม่จำเป็น วางความโกรธที่ทำให้ใจร้อน แล้วจะพบว่าใจเรานั้นเบาเพียงใด เมื่อใจว่าง ใจจะเริ่มมองเห็นสิ่งเล็กๆรอบตัว เสียงนกร้องตอนเช้า ลมหายใจที่อุ่น แสงแดดที่ลอดหน้าต่าง ทั้งหมดล้วนเป็นปาฏิหาริย์ที่เราเคยมองข้าม เพราะเรามัวแต่วิ่งหาสิ่งที่คิดว่าดีกว่า แต่เมื่อใจว่าง เราจะรู้ว่าสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ดีที่สุดแล้ว เพราะในความว่างนั้นมีความเข้าใจ มีความเมตตา และมีพลังของการยอมรับอย่างสงบ ไม่มีการตัดสิน ไม่มีการเปรียบเทียบ ไม่มีการกีดกัน มีแต่การเห็นว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย แล้วเราก็เริ่มให้อภัยตัวเองได้ เริ่มให้อภัยผู้อื่นได้ เริ่มเข้าใจว่าไม่มีใครผิดอย่างแท้จริง มีแต่ผู้ที่ยังไม่รู้ นี่แหละคือใจที่ว่างด้วยปัญญา ไม่ใช่ใจว่างด้วยความเฉยชา ในยามค่ำคืน เมื่อเราหลับตา ใจที่ว่างจะพาเราเข้าสู่ความสงบอย่างลึก ไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีภาพในอดีต ไม่มีความกลัวในอนาคต มีเพียงปัจจุบันที่สว่างด้วยแสงแห่งสติ คืนนี้ก่อนนอน ขอให้คุณได้พักกาย พักใจ ปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น ยกโทษให้ตัวเอง แล้วให้ใจได้กลับมาว่าง สักเพียงครู่ เพราะในความว่างนั้นมีธรรมะ มีความสงบ และมีความสุขที่แท้จริง เมื่อใจว่าง เราจะเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่ต้องตามหา แต่เกิดขึ้นได้ทันทีเมื่อเราหยุดวิ่งหนีจากความจริง ความจริงของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การได้ทุกอย่างสมหวัง แต่อยู่ที่การยอมรับว่าสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ ก็คือสิ่งที่ควรมีที่สุดแล้ว ไม่มากไป ไม่เกินไป ทุกอย่างพอดีในจังหวะของกรรมและเวลา ใจที่ว่างจึงไม่ใช่ใจที่ว่างเปล่า แต่คือใจที่เต็มด้วยความเข้าใจ ความเมตตา และความสงบ ใจที่เห็นความงามแม้ในความทุกข์ และเห็นบทเรียนแม้ในสิ่งที่พังทลาย บางครั้งชีวิตอาจเหมือนทะเลที่คลื่นแรง เราอาจพยายามจะหยุดคลื่น แต่ยิ่งพยายาม คลื่นยิ่งแรง จนเมื่อเรายอมให้คลื่นเป็นคลื่น เรากลับพบว่าทะเลนั้นก็สวยงามอยู่ดี ใจคนก็เช่นกัน เมื่อเราไม่ต่อสู้กับอารมณ์ ไม่ผลักไสความคิด แต่เพียงมองมันอย่างเข้าใจ ด้วยแสงแห่งสติ ทุกอย่างก็จะค่อยๆสงบลงเอง เหมือนบ่อน้ำที่หยุดถูกรบกวน ตะกอนก็จะตกและน้ำก็จะใส นี่แหละคือธรรมะ ธรรมะไม่ได้อยู่บนยอดเขา ไม่ได้อยู่ในป่า ไม่ได้อยู่เฉพาะในวัด แต่ธรรมะอยู่ในใจเรา ทุกครั้งที่เรารู้ตัว ทุกครั้งที่เราไม่หลง แม้เพียงลมหายใจเดียวก็เพียงพอที่จะเข้าถึงพระธรรม และเมื่อใจว่างใจจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของทุกสิ่งรอบตัว เห็นความรักของพ่อแม่ เห็นความอดทนของคนรอบข้าง เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เป็นธรรมชาติ เห็นแม้กระทั่งความไม่สมบูรณ์แบบว่ามันก็งดงามในแบบของมัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนมีเหตุแห่งการเรียนรู้ซ่อนอยู่เสมอ เพียงแต่ใจที่ว่างเท่านั้นที่จะมองเห็นบทเรียนในความเจ็บปวด เมื่อเข้าใจตรงนี้ เราจะเริ่มหยุดต่อสู้กับชีวิต และเริ่มอยู่กับชีวิตอย่างที่มันเป็น คืนนี้ ก่อนจะหลับตาลง ขอให้คุณได้วางทุกอย่างลงไว้ข้างหัวเตียง ทั้งความกังวล ทั้งความโกรธ ทั้งความคาดหวังที่ทำให้ใจหนัก แล้วให้ใจได้พักอย่างแท้จริง หลับตาแล้วหายใจเข้าลึกๆ รู้ตัวว่ายังมีชีวิต รู้ตัวว่ายังมีโอกาส และขอบคุณทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา แม้จะดีหรือร้ายก็ล้วนเป็นครูที่ทำให้เราตื่นรู้ ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ใจคุณว่างอย่างอ่อนโยน ว่างจากความกลัว ว่างจากความคิดที่ฟุ้งซ่าน ว่างจากการตัดสินใคร เพื่อให้แสงแห่งธรรมได้ฉายเข้าไปในใจคุณอย่างเงียบสงบ เพราะเมื่อใจว่าง ก็จะเห็นว่าไม่มีสิ่งใดต้องยึด ไม่มีสิ่งใดต้องกลัว ไม่มีสิ่งใดต้องเป็นไปอย่างใจเรา มีแต่ความเป็นเช่นนั้นเองที่งดงามและสมบูรณ์ในตัวมัน คืนนี้ขอให้ใจทุกดวงได้พัก ขอให้ทุกดวงใจได้กลับมาว่าง เพื่อให้ธรรมะได้ส่องทาง และให้ความสงบได้ส่องใจ พบกันใหม่ในแสงธรรมส่องใจ ที่จะพาใจคุณกลับมาเบา และกลับมาบ้านของความสงบอีกครั้ง เมื่อใจของเรายังเต็มไปด้วยความคิด ความคาดหวัง และความยึดมั่น เรามักจะมองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เพราะสายตาของใจนั้นถูกบดบังด้วยม่านแห่ง อยากได้ อยากเป็น และอยากควบคุม เรามักมองข้ามความเรียบง่าย เพราะใจเราวุ่นวายเกินไป เรามักมองไม่เห็นความงามของสิ่งเล็กๆ เพราะเรามัวมองหาความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริง แต่เมื่อวันหนึ่งใจเริ่มอ่อนลง เริ่มรู้จักวาง เริ่มรู้จักนิ่ง เราจะเห็นว่าแสงอาทิตย์ยามเช้าไม่เคยธรรมดา เสียงลมพัดไม่เคยเงียบเกินไป รอยยิ้มของคนข้างๆไม่เคยเล็กน้อย และแม้ความทุกข์ก็ไม่ใช่ศัตรู หากแต่คือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่กำลังสอนเราอย่างอ่อนโยน เมื่อใจว่าง ความเข้าใจจะเกิด เมื่อใจสงบ ปัญญาจะปรากฏ เมื่อใจไม่ดิ้นรน ความสุขที่แท้จริงจะเผยออกมาเอง เหมือนผิวน้ำที่นิ่งจนสะท้อนภาพท้องฟ้าได้อย่างงดงาม ใจว่างไม่ใช่ใจที่เฉยชา แต่คือใจที่เต็มไปด้วย สติและเมตตา ใจที่รู้จักดูโดยไม่ตัดสิน ฟังโดยไม่โต้แย้ง และเข้าใจโดยไม่ต้องเอาชนะใคร เมื่อใจว่าง เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของทุกสิ่งรอบตัว แม้สิ่งเล็กน้อยที่สุดก็เป็นครูแห่งชีวิต เราจะเห็นความงามของสิ่งที่เคยมองข้าม เห็นคุณค่าของคนที่เคยละเลย และเห็นว่าทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ต่างล้วนมีเหตุแห่งการเติบโตของใจ ธรรมะไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ในใจเรานี่เอง อยู่ในทุกขณะของการรู้ตัว อยู่ในทุกวินาทีที่เราหยุดหลงตามความคิด แล้วกลับมามีสติอยู่กับลมหายใจ เมื่อใจว่าง เราจะเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องตามหา แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเองเมื่อเราเลิกตามหา ความสงบไม่ได้เกิดจากการไม่มีปัญหา แต่มันเกิดขึ้นเมื่อเราไม่ปล่อยให้ปัญหามาครอบงำใจ ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยง ความสุขก็ไม่เที่ยง ความทุกข์ก็ไม่เที่ยง แต่สิ่งที่คงอยู่เสมอคือใจที่รู้ ใจที่ไม่ถูกกลืนไปกับสิ่งใด ใจนั้นเองคือที่พึ่งที่แท้จริง คือบ้านของธรรมะ คือพื้นที่แห่งการพัก ท่ามกลางความไม่แน่นอนของชีวิต และเมื่อเรารู้จักกลับมาอยู่กับใจ เราจะเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งรอบตัวมีคุณค่าในแบบของมัน ไม่มีสิ่งใดด้อยค่า ไม่มีสิ่งใดสูญเปล่า แม้ความผิดพลาดก็พาเราเข้าใจความถูกต้อง แม้ความสูญเสียก็สอนให้เรารู้จักความไม่เที่ยง ส่องแสงแวววาวเพราะฉะนั้น เมื่อใจว่างจึงเห็นคุณค่าของทุกสิ่งรอบตัว ไม่ใช่เพียงคำสอน แต่คือแนวทางของการใช้ชีวิต เมื่อเราหยุดดิ้นรน ใจจะเริ่มได้ยินเสียงของความจริง และเมื่อใจนิ่งพอ แสงแห่งธรรมจะฉายเข้ามาเอง ส่องให้เห็นว่าแท้จริงแล้วชีวิตนี้งดงามอยู่แล้ว ทุกลมหายใจดวงอาทิตย์พร้อมก้อนเมฆขนาดเล็ก ขอให้คืนนี้ใจของคุณได้ว่างจากความคิดที่พันธนาการ ขอให้ทุกดวงใจได้กลับมาสงบในแสงธรรม และขอให้แสงแห่งปัญญาได้ส่องใจคุณอย่างอ่อนโยน พบกันใหม่ในคลิปหน้าจากแสงธรรมส่องใจที่นี่ที่ใจของเราเอง